ทำความเคารพคุณครูสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้กันเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ
นักเรียนคะ ใครรู้บ้างคะ ว่านี่คือรูปใคร รูปพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ครูนำรูปพระเจ้าอยู่หัวมาให้นักเรียนดู เพราะพระเจ้าอยู่หัว ท่านคือตัวอย่างของพุทธศาสนิกชนที่ดี ท่านเป็นศาสนิกชนตัวอย่าง
แล้วชาวพุทธตัวอย่างเค้าทำกันอย่างไรครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พุทธศาสนิกชนที่ดี หรือชาวพุทธตัวอย่าง หมายถึง ชาวพุทธผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ที่เราควรยกย่อง และนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตครับ
นักเรียนคะ พระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นตัวอย่างชาวพุทธที่ดีในหลายด้าน ท่านทรงศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ แต่ตัวอย่างที่ครูจะยกมาเล่า คือเรื่องความกตัญญูค่ะ
ดูหน้านี้ก่อน
นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ
ดูข้างหน้าก่อน
ว่ากตัญญูรู้คุณคืออะไร คือการรู้คุณและการตอบแทนบุญคุณค่ะ
อันนี้คือความกตัญญูหนึ่ง
ถูกต้องค่ะพลอย การกตัญญูคือการรู้คุณ
คือหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างที่ดีคือหนึ่ง
รู้จักตอบแทนคุณ
รู้จัก
ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา
กตัญญูใช่ไหมคะผู้ที่มีพระคุณมีใครบ้าง
เช่นพ่อแม่ของเรา ครูหรือญาติพี่น้องเป็นต้น
มีพ่อ มีแม่ มีครูแล้วก็คนอื่นๆที่เขาช่วยเหลือเราอันนี้คือผู้ที่มีพระคุณนะคะนี่คือเมื่อกี้คือหน้าที่ของลูกที่ดีนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของการเป็นตัวอย่างของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างก็คือหนึ่งมีความกตัญญูใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่อยู่แล้วแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับวันสำคัญล่ะทำยังไงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถ้ามีงานบุญงานอะไรขึ้นเกิดขึ้นณเวลานั้นเราจะต้องทำยังไง
ต้องไป
ต้องไปที่ไหน
วัด
ต้องไปทำบุญที่วัดหรือช่วยเหลืองานบุญที่วัดอย่างเช่นเราจะไปทำความสะอาดวัดได้ไหม
ได้
ได้ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูต่างๆเพราะว่าที่วัดมีคนเยอะไหมคะ
เยอะ
ถ้าเป็นงานบุญมีคนเยอะแน่นอนชาวบ้านก็จะไปช่วยเหลือกันแต่ถ้าในหมู่บ้านนั้นมีคนน้อยอย่างเงี้ยแล้วหลายคนคือติดธุระมากเลยหน้าที่ของเราเราสามารถช่วยเหลืองานวัดได้ไหม
ได้
ได้อย่างเช่นอะไร กวาดอะไรกวาดลานวัดหรือว่าจะไปถูพวกเครื่องเรือนเครื่องชามให้เด็กผู้ชายค่ะสามารถไปทำความสะอช่วยลูกได้ไหม
วัด ล้างจานได้
ได้เดี๋ยวเด็กผู้หญิงไปทำอะไร
ล้างจาน
ไปล้างจานอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานวัดหรืองานในชุมชนนะคะอันนี้คือลักษณะของตัวอย่างที่ดีได้
ผมเห็นขี้นกอยู่วัด
เห็นขี้นกอยู่วัดด้วยเราต้องทำยังไงช่วยกัน
ตัว
ถูหรือก็ปัดออกใช่ไหมคะอันนี้คือตัวอย่างที่ดีเลยนะคะต่อมาเรามาดูว่าเรา เคยสวดมนต์ไหว้พระไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวครูจะพาสวดมนต์ไหว้พระ อรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธ
พุทธังภะคะวะตังอะระเท
กราบ แบมือนะคะต่อมา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบหลังจากนั้นผู้หญิงนั่งพับเพียบผู้ชาย นั่งขัดสมาธิได้ สับ
สัตว์ ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ